จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาหอดป่าเห็ดอีกแล้ว เศร้าหาบหาบขึ้นมาหอด ขึ้นมาก็มาเห็นเห็ดอันนึงเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเห็ดอันนี้เห็ดอีหยัง เฮาก็ย่างขึ้นมาเมื่อย เบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยดิเด้อแม่จ้าเห็ดอีหยังบุพี่น้อง
จ้ะ
ดอกงามงาม เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆก่อน นี่ดอกใหญ่แล้วเบิ่งดอกใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวดิสิอันเอาขึ้นมาให้เบิ่งหักเลยเนาะ นี่แม่เห็ดอีหยังนี่ เดี๋ยวหักเบิ่งก่อนว่ามันเป็น เห็ดอีหยังวะ นั่นน่ะพี่น้องมันมียางพร้อมด้วยนั่น เห็นบ่เห็นยางแล้วบ่ เรามียางพร้อมดอกสีส้มๆพุ่น ยางขาวๆ พุ่นย่อยปกๆอยู่ไหมจ้ะ เห็ดอีหยังน้อนี่คือเป็นตะกินแซ่บแท้นี่ คือบ่มีหนอนกินบ่มีหนอนกินเด้จ้ะ แต่ว่าบ่กล้ากินเบิ่งมีหนึ่งดอกสองดอก สามสี่ห้าหกเจ็ด พุ่นถ้าแม่นเห็ดเผิงเนาะออกเป็นสวนจังสีโอ้ยกระดอกกระเดียพุ่น ออกหลายแห้ง เอาเห็ดอีหยังคือหมานแต่เว้นแท้ โอ้ได้เห็ดเผิงเป็นโมงสิคือสิโพดสิเหลือเนาะ อันคอมเมนต์บอกในเด้อจ้าเห็ดอีหยัง นี่ละจ้ามันมีอย่างไหม จะกินได้บ่ไปจ้าไปเก็บเห็ดกินได้เกินบ่หูจักคือกัน จ้าพี่น้อง
ไปต่อจ้ะ
ย่างมาปลายแห้งๆเด้ พอเห็ดกินได้อยู่เด้อดอกหนึ่ง <laughs> ได้เห็ดเผิงดอกหนึ่งจ้า โอ้ยเรากำลังออกงามๆเลยนั่น เห็นบ่ ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่เด้อ โอ้ยดอกแรกแหกมัน คำว่าปลาเห็นเห็ดตายเบื่อเห็นบ่จักเบื่อบ่เบื่อหนูก็บ่รู้ ตัดขาจ้า ขาก่อน แต่ว่าแมงเด้พี่น้อง เป็นแมงจ้ะ แต่ก็สวยอยู่ดอกแรกแหกมันถมไว้แล้วไปต่อจ้ะ ฟ้าพี่น่ะพี่น้องเบิง เฮ็ดอันที่ว่ากินบ่ได้ไหมยังมาออกน้ำหนาเฮาอยู่ได้พุ่น พุ่นพุ่นไหม ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ไหมจ้ะ เอาหมู่ละ10ละ20เด้ เฮ็ดเพิ่งหวานออกสินะเด้อ ข่อยสิค้านเก็บอยู่รอนี่ล่ะ อุ้ย จ้าพี่น้องมาเบิ่งเห็ดอันนี้อีกล่ะอุ้ยแต่สะอ่อนคือบ่กินได้แน่นี่ แน่ โอ้ยเนาะคุณน่ะ โอ้เจ้ามาออกหลายแท้แต่คือว่าเป็นเห็ดเผิงให้คอยแน่เห็ดเผิงหวานออกจังสีโพดโพบักโม่บักเตียงได้นี่ คุณน่ะ แต่ว่าเห็ดอันนี้ไม่อย่างไหมจ้ะจักเห็ดอีหยังหักอีกรอบนึง นะ อย่างแล้วโฟดออกมาละเห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวออกหลายหลาย หมู่ละ 20 30 หลายคัก เป็นจั่งใดบุนี่ ไปจ้า ไปต่อ สะออนเห็ด เห็ดเผิ้งขาลายได้มาดอกหนึ่งจ้ะ ลาวอ่อนบานล่ะมึงเนี่ย แต่ว่าก็ยังแข็งๆ อยู่ แต่ก็บ่เอาดอกจ้ะ ออกใหม่ๆ อยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งเห็นดอกน้อยดอกหนึ่งจ้ะ ออกใหม่ๆ อยู่ ย่างไปเบิ่ง แต่ว่าเห็ดผีเบื่อหลายๆ นั่นๆ เห็ดก็ออกอยู่เด้อจ้ะ มาเบิ่งหลังอันฝนตกว่างหันนี่ละว่าจะมีเห็ดบ่ มันก็พวมสิออกแหม นี่จ้ะ นี่เผิ้งขาลายจ้ะ ดอกน้อยแล้ว เห็ดหัวไม้ขีดบ่ อันพวกพี่เขาเจ้าเอิ้น อันนี้ก็บ่เอาจ้ะ น้อยโพด มันบ่มีหมู่แหมจ้ะ บ่ทันมีหมู่ ถมไว้ก่อนนะ หาตัวใหม่ก่อน ไปต่อจ้ะ จ้า พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง ว่าลาวบ่ออกเด้อ พวมสิบานแหมจ้ะ โอ้ยเนาะ ได้แกงหนึ่งอยู่จ้า ได้แกงหนึ่งอยู่ นาน ปิดหลุมไว้ก่อน ตัดขาตัดขาก่อน ตัดขาเห็ดก่อน กำลังได้การอยู่ หาหมู่ หาหมู่จ้า จ้าพี่น้อง เห็นเห็ดเผิ้งส้มอีกแล้วนี่ เห็ดเผิ้งอันนี้แหม เนี่ย เห็ดเผิ้งส้มลาวคือใหญ่คักแท้ มาบ่ทันเห็ดแหมจ้า จนลาวเฒ่าล่ะ จนเซาเป็นสีส้มล่ะ จนเป็นสีอัน คือเห็ดเผิ้งอันหวานเฮาน่ะแหม โอ้ย เสียดายมาบ่ทันเห็ด อาทิตย์ว่างหัน โอ้ย ยาวเลย ว่าพักยาวว่าเห็ดบ่ออกว่าซั่น ก็เลยบ่มาจักคนเลย บ่ทันเห็ดจ้า เบิ่งแหน่ เน่าถิ่มเบิดแล้ว เบิ่งแหน่ มาลงโกงเกงอยู่ โอ้ย เสียดายเห็ด ไปจ้า ย่างต่อ ย่างต่อ เสียดายเห็ดแท้น้อมื้อนี้ จ้า มาเบิ่งดอกน้อยแล้ว ว่าสิบ่เอาเด้ เอากันนะ ได้จักแกงหนึ่งอยู่เด้จ้านี่ เพราะว่าแนมเบิ่งหันเห็นหลายดอกอยู่แหม เดี๋ยวๆ เอาเกิน ดอกน้อยก็เอา จ้ะ อุ้ย ขาลาวคือเลิกแท้ฮะ พุ้น จ้ะ ดอกน้อยก็เอาเด้อ ว่าสิบ่เอาดอก แนมละมีหลายดอกแหม ได้กินอยู่เด้ ได้กินย้อนอยู่เด้ เอาจ้ะ พอได้เก็บ พอได้กินอยู่มื้อนี้ มาบ่ทันเห็ด เน่า เน่าถิ่มเบิด เห็ดหัวไม้ขีดจ้า ไปต่อจ้า นี่จ้าดอกหนึ่ง ว่าบ่ได้มันก็ได้อยู่แหมก็เลยเอาเราเป็นหมู่ ซุ่มบ่เอาหันก็สิกลับไปเอาเด้นี่ พอได้อยู่แหม แล้วก็ออกพอได้กินอยู่เนาะ เห็ดหัวไม้ขีด งามๆเลยจ้ะ ไปอีกจ้ะ เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ เห็นบ่จ้ะ เห็นทางหน้าบ่ นี่ไงหนึ่งดอก นี่เด้อจ้า เห็นบ่ ซุ่มๆเข้าไปเลย โอ้ย ขันมาเร็วกว่านี้สีก็ยังแจ่มกว่านี้เด้อจ้ะ มื้อนี้สีเราสิออกสิแก่แล้ว แต่ว่าบ่ทันแก่ปานใดดอก พอได้แกงหนึ่งอยู่จ้ามื้อนี้ มาเบิ่งป่า มาแนมเบิ่งซื่อนะ งามๆจ้ะ ยังขาวอยู่เด้ ไปอีกดอกไม้จ้ะ เห็นอีกอยู่ เห็นบ่จ้ะ ได้อีกดอกหนึ่งละเด้ เห็ดผึ้งขาลาย ออกดีดีดอกเห็ดอันนี้ หมานจ้า โอ้ย เจ้าละสิเฒ่าก่อนข่อยเนาะ แกงน้อยหนึ่งจ้ะมื้อนี้ ขาวๆเลย โอ้ย โถ คือบานแท้เนาะ นี่จ้ะ บานถิ่มเบิดล่ะ เนี่ย เสียดายเราอยู่เด้ โอ้ย มาสาก็เห็ด เฮ็ดจั่งใดเอา นั่นจะสองดอกหนึ่ง นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่จ้าดอกหนึ่ง เบิ่งดอกนี้ก่อน เอาได้บ่ มีหมู่แล้ว เป็นตาเอาได้บ่ มันยังอ่อนๆอยู่ ยังได้อยู่จ้าดอกนี่ ได้อยู่จ้า เอาไปแกง เอาไปแกง มันยังกินแลงแล้วนี่ ดอกหนึ่งแล้ว ดอกนี่เน่าแม่นบ่จ้า แล้วก็ดอกพูนเน่า พูนเห็นบ่ ตั้งกอมอกอยู่หั่นเน่า มันเฒ่า มันบ่ได้เน่าดอก มันเฒ่า บ่หันละเน่า เห็นบ่ จ้ะ เฒ่าแล้ว มาไม่ทัน พี่น้อง พากลับมาเอาดอกน้อยดอกนี่ว่าสิบ่เอา มันผัดมีหมู่แล้ว กลับมาเอาตัวบัดที่นี่ พวมจะสิขึ้นนี่ มีหมู่แล้วพอได้แกงเนาะ ก็สิเอาเมือแกงตัวบัดนี้ ว่าสิบ่เอา ว่าซั่นบ่เห็นหมู่ ไปพ้อหมู่แล้ว ก็สิเอาไปตื่มกันเนาะ เอาไปตื่มกัน เอาไปตื่มกัน พอได้แกงอยู่เด้ นี่ ว่ามันแก่ก็บ่แก่เด้ ได้กินอยู่ โอ้ย จ้ะ พอได้กินอยู่น่ะ กินกัน ไปจ้ะ ไปต่อ จ้ะพี่น้อง อันนี้รอบที่แล้วอันถามเพิ่น เพิ่นว่าเห็ดตะไคร้หรือเห็ดคกว่าจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวสิปีนให้เบิ่งนะจ๊ะ อันจั่งสิรู้ชัดว่าเห็ดอีหยัง เดี๋ยวถอนต้นใหญ่มันนี่ล่ะ จั่งเห็นชัด แม่จ้ะ ไต่ๆ แล้วเป็นจั่งซี้ เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดคก เห็ดว่าจั่งซี้ล่ะ ขาวๆ งามๆ อยู่เป็นยางบ่ บ่มียางนะ เอ้ย มียางจ้ะ เห็ดอันนี้มียางเด้ มียางเต็มเลยตรงนี้ ยางขาวๆ มียาง เห็ดอันนี้มียางเด้อจ้า มันมียาง ฟดออกมาเต็มเลย เห็ดหยังบ่รู้จ้ะ แต่ว่าเห็ดอันนี้หลาย หลายแฮงอีหลี ถ้าสิเอาเห็ดอันนี้บ่ โอ้ย พายบ่ไหว ไปจ้ะ ไปเบิ่งเห็ดกินได้ก่อน น้องมาพ้อเห็ดเผิ้งเลือด แน่ งามแฮง ได้สองดอกจ้าหม่องนี้ นี่ดอกหนึ่ง ได้แกงใหญ่หนึ่งเลยจ้ะ แซ่บเห็ดอันนี้ เดี๋ยวจะหาหมู่มันอีก สิออกอีกอยู่ดอก จ้ะ มองแล้ว ถมไว้ก่อน พี่น้องเบิ่งหมู่เห็ดหน้างัวหมู่นี่ โอ้ย ข้อยอยากกินเด้ แต่ว่ามันหักขึ้นแหมจ้า เลยบ่กิน เบิ่งหมู่นี่แหม มันเกิด มันสิแล้งปานใด ป่าสิแห้งปานใด ขึ้นคือเก่า พู้น พู้นจ้ะ ซุมหนึ่งขึ้นอยู่เทิงพู้น พู้น สี่ห้าดอกอยู่พู้น นี่ล่ะมันคือเห็ดเผิ้งหวานเลยเด้ ดอกตูมดอกอันนี้มัน ลอยคนย่างมาพู้นจ้ะ เทิงหนึ่ง มันออกหลายหลายหมู่อันนี้ ออกเป็นหมู่ หมู่คักกว่าเห็ดเผิ้งอีก พู้น พู้นเลี้ยงไปพู้น ตุปูติปิ โอ้ย ซ่างบ่แม่นเห็ดเผิ้งเนาะ พ้อจั่งซี้ กรีดก่อนหมู่เลยล่ะ กรีดอยู่ผู้เดียว ไปจ้า หาเห็ดเผิ้งต่อ มื้อนี้มาสำรวจป่า ว่าหลังจากฝนตกมันสิออกบ่ว่าซั่น ไปจ้า ไปเบิ่งต่อเด้อ จ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดอีหยังนี่ เห็ดเผิ้งอีหยังหึ มันปีนท้องแล้วเบิ่งก่อน เบิ่งแหน่เด้อ เห็ดมนจักหน่อย นี่แม่จ้า เห็ดอีหยังนี่ ผู้เดียวบ่กินเด้ แต่ว่าก็มีหนอนจ่อแล้วอยู่ มันออกเป็นหมู่เลยจ้ะพุ้น สองดอกหนึ่ง สามดอกอยู่ข้างกกไม้พุ้น ก็สี่ดอกอยู่พุ้น ตั้งคอกมอกอยู่พุ้น แล้วหันไปทางนั้นอีก ทางนั้นอีกมีสองดอก โอ้ย เห็ดอีหยังวะ บอกเด้อจ้า ประเทศใดกินแน่ อยู่บ้านใดกินแน่นี่ แต่ว่าพวกที่บ่กินแหม บ่เคยกินเลย บ่กล้ากิน เป็นแนวใหม่อีกล่ะ จ้ะ จ้า คลิปนี้พามาสำรวจป่า เบิ่งแหน่เห็ด เห็ดบ่มี บ่แม่นหยังเด้ ป่าแห้งแห้ง เห็ดอยากเกิดก็บ่เกิดแหมจ้า ก็บ่ได้เกิด มันป่าแห้งแฮงแหมจ้า เนี่ย แห้ง ป่าแห้ง บ่มีวี่แววเลยว่าเห็ดจะเกิดได้นี่ แห้งแฮง แต่ว่าก็ยังได้เห็ดอยู่ นี่ก็ยังมื้อนี้ คลิปสำรวจป่า หลังจากฝนบ่ตกมาโดนเติบ ตกกะพอกะปอกกะแปกนี่ เบิ่งเด้อจ้า ในกะต่าพอได้อยู่เด้ เบิ่งเสียให้เบิ่งเด้อ มาเบิ่งกะต่ากันจ้า ว่าได้หยังแหน่จ้า ได้เห็ดเผิ้งเลือดจ้า ดอกหนึ่ง สองดอก เห็ดเผิ้งเลือดสองดอก แล้วก็ได้เห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่ง ดอกใหญ่สับ แล้วก็เห็ดเผิ้งเนี่ย ดอกน้อยดอกอ่อน ได้ดอกเดียวเบิ่งแหน่ ป่าแห้งคัก ได้เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ พอได้แกงอยู่มื้อนี้ แต่ว่า โอ้ย อีกอาทิตย์คันฝนตกแฮงๆ คือสิได้อยู่ดอก แต่ว่างวดนี้บ่ไหว บ่ไหว เบิ่งแหน่ แห้ง เบิ่งได้เห็ดไข่แหม ยังกล้าออกอยู่เนาะ ดอกสองดอกหนึ่ง เอาละมากัน นี่จ้ะ ทั้งเบิดได้ซ้ำนี่ล่ะ ในกะต่ามื้อนี้ สำรวจป่าจ้า โอ้ย ป่าแห้งแฮง สิได้เก็บอีกยามใดบุ เห็นโคกอื่นเขาเจ้าไปเก็บ เขาเจ้าคือสิฝนตกดีเนาะ แต่ว่าทางเฮาผัดบ่ทันตก บัดทีนี้ตกแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว พี่น้องเบิ่งเห็ดเผิ้งส้ม แดดออกคักแฮง ยังงามๆ อยู่เด้จ้า แต่ว่าหัวลาวคือเป็นสีนี่ ถืกแดดแฮงบ่ กินได้อยู่เด้นี่ ได้แกงหนึ่งอยู่ ตัดขาก่อนจ้ะ เห็ดเผิ้งส้มยังงามๆ อยู่ เห็ดเผิ้งขาลาย นี่ งามๆ อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ จ้ะพี่น้อง มาพ้ออีกดอกหนึ่งแล้ว ดอกนี้งามๆ เลยจ้า แต่สะอ่อนเห็ด งาม แต่ว่าใส่เว้าแหมจ้า โอ้ย ผู้ใดกินท้องข่อย พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดกินไส้ข่อยเบิด ได้แต่ดอกก็เอาว่า เสียดายแย่เลย เบิ่งเนี่ย งามๆ เลย แต่ว่าดูสิ แปวแวว หนอนกินเบิดแล้ว เบิ่งเนี่ย เอา งามคือเก่า พี่น้อง ที่มาพ้อเห็ดอันแปลกๆ อีกแล้ว ที่บ่เคยกินเด้เห็ดอันนี้ เบิ่งสิโงยให้เบิ่งนะจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด กำลังสิกลับบ้านเลยถอดถุงมือแม่จ้ะ เห็ดอีหยังนี่ กินได้บ่จ้านี่ แม่นบ่ คือเห็ดอัน เห็ดหูหนูบ้านเฮาเนาะ อันที่เขาเจ้าใส่กระเพาะปลาแม่จ้ะ กินได้บ่น้อ ตอบแหน่เด้อจ้า มันกินบ่ได้หรือเข้าใจผิดบ่ คือจั่งอันเขาเจ้าเก็บบ่ คือจั่งเคยเห็นในเน็ตแหม กินได้บ่จ้า มันชื่ออีหยัง บอกแหน่เด้อ บ่ฮู้จักคือกัน เพิ่นว่านี่ล่ะ สวยเนาะ จากคลิปสำรวจป่ามื้อนี้ก็ได้เห็ดส่ำนี่จ้า พอเห็นส่ำนั่นล่ะ บ่มีเห็ดเลย แห้ง เห็ดแดง เห็ดดิน เห็ดอันนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว บ่มีออกแล้วจ้า ถ้ารออันฝนตกมาอีกชุดหนึ่งพุ้นล่ะ อันเห็ดผึ้งหวานเฮาจั่งสิออก แต่ว่ารอบนี้ก็คือเบิด รอฝนอีกตกซุ่มๆ จักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน แต่ว่ารอบนี้ อุ้ย แห้งแฮง บ่มีเลย มาเบิ่งคักแล้ว บ่มี บ่มี เห็นดอกหนึ่งฝรั่งเพิ่นตัดขาไว้อยู่ ดอกเดียวนั่นละ นอกนั้นก็บ่มีเลย ได้พอได้แกงอยู่จ้ามื้อนี้ ไป เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ว่าสิพาหาเห็ดอีกพุ้นละ มันออกพุ้นละจ้า โอ้ย หาป่าใดน้อ สู่พี่น้องเบิ่งบาดที่นี่ <laughs> ติดตามกันเด้อจ้า ว่าสิไปป่าใด สิสำรวจป่าใดอีกบัดที่นี่ ช่วงนี้เงียบคัก ป่าแห้ง ไปจ้า บ๊ายบาย เมือลุ้นเลขก่อนเด้อ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ เลขดังสิออกบ่ มาลุ้นกันจ้า กำลังสิล้างเห็ดจ้ะ หาหม้อ กำลังสิล้างเห็ด เอาหม้อใส่น้ำไปก่อน แกงเห็ด ลวกเห็ดก่อน ลวกแล้วจั่งสิแกงเทื่อเดียว มาจ้ะ มาล้างเห็ด สกอตไบรท์ล้างโลดเด้ ไป ธรรมดาบ่ ขาเห็ดเพิ่นให้เอาออกก่อนว่าซั่น ออกก็บ่หลายดอก เห็ดนี่แกงแล้วมันสิดำ ดำจักหน่อย ซ่างมัน นี่จ้ะ ขูดขาเห็ดอันนี้ออกมันผัดงามเดี๋ยวบัดนี้ เอามาขูดก่อน เห็ดอันนี้เพิ่นให้ขูดขาออกเนาะ ขาออกจั่งแกง ขูดออกมาสุดดอก ขูดออกขาแล้วก็ขาวๆ คือเก่าอยู่เด้อจ้ะ เก็บมามันสิเป็นดำๆ เฮาก็ขูดออก ขาขูดออกแล้วจ้ะ หนักน้ำบักคักดอกนี่ ก็เสียเจ้าแกงเลยว่าเจ้าคือใส่น้ำคือหนักคักแท้ แกงเห็ดจ้า มาฮอดเฮือนก็แกงเห็ด ลวกแล้วก็แกงมาทีนี้ กินมื้อนี้ละจ้า แซ่บๆ เสียดายบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว กินกับข้าวเจ้าเนาะ เดือดบุบๆ เลย จ้า จะมากินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้า